Part ที่แล้วไอ้บูมยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> part
ตอนนี้มันควยแล้ววะ
นี้มันผมแดงมาเลย <laughs> ดาบมันเหมือนปาดคอขาดได้ทันทีเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ วันนี้อยู่กับเกม PUBG จอมยุทธนะครับในตอนสุดท้ายนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเกมมันปิดเซิร์ฟเวอร์ทดลองแล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นคลิปดองน้ำปลาเค็มนะครับดองจนบูดเลยนะฮะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะเป็นคลิปยาวๆไปด้วยกัน1เกมนะครับ แล้วก็จะพยายามไม่ตัดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็จะลงทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้หวังคุณผู้ชมจะชอบนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ขอบคุณมากๆครับ
รอแม่งบวกกันให้ตายองตายหากันเดี๋ยวกูเข้าไปแจมดีเดี๋ยวตายแล้วกันไอ้สัตว์
ไง เข้าก่อนเสียเปรียบ
ตอนนี้มันเกิดไม่กี่ตัวนะไม่กี่ตี้ตัวนี้
ดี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 
เข้าก่อนเสียเปรียบต้องเข้าทีหลัง
ประตู
คือถ้ามันตะลุมบอลกันอยู่อ่ะเข้าทีหลังได้เปรียบ เสียงอะไรแป๊บ
เงินด้วยวะ
ๆมีอะไรให้คุยเปล่าวะกูอยากคุยมากเลย ไม่มีเลย
ทำพลสารเจ้าเอาของมัน
ตรงนี้มีที่ซื้อของ
อุ้ยบางทีปีนเบื่อระบบปีนเกมนี้ใช่ไหม
<laughs> บางทีมันนั่นใช่ไหม
มันทีมปีละติดเลย
ปีนตอนติดแล้วเขากำลังไล่เราอีกนะโคตรเหี้ยเลย
มีอยู่ในเมืองตีหนึ่ง ไม่รู้ว่าตรงไหน เอ๊ะ มีคนไหมมี
ทำเหี้ย
กูเดินละ
ของพี่เจมส์
ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก มัสเก็ต
เกาะฟ้า ถ้าบิ
I found something very good.
บู ไม่มี
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาละ
อยู่ทางใกล้ๆเราเลยอะทางขวา อยู่ข้างหน้ากู
นี่ไงอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ ตรงผมนี่
ไหนวะ
Run like rubies,
นี่ตรงผม
dash like diamonds.
อ๋อเห็นละ
Hide your gold they're close.
ขอยิงโดนสัก นัด
พอสับดูไปเลยลูกพ่อ
Oops,
เอาสิงรวม
someone's angry at me.
โอ๊ยไปเกต
เพลงดับลึกลับ
สวย
ตัวมันลอยไป
ไปเกตใช้อะไรอะทำไมมันแรงจัง
จับใหญ่
เราแค่ไปใจ
เฮ้ย โอ้ยมันเดินมา มึงเดินมาโยโร่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เดินมายิง มีบาเรียที่โอ้ขอม่วงด้วย
เฮ้ยกูเฮ้ยมึงดูดินี่
สับหัวมัน
ไปแล้วตามไปแล้ว
เออ ตับ ตับ
สับ
ตับ กูกด
เอาเกาะม่วงมาเลยแล้วก็เอาเกาะไปด้วย
เฮ้ยรีบหิวนะมันเกิดใกล้ๆมันเกิดใกล้ๆ
แต่มันใกล้ๆเราควรจะรีวิว
โอ้คอสโบม่วงคาตานะ
เกาะโบม่วงใช่ไหม
ใจเดียวของมาแจกนะเพื่อน
มันเกิดแล้วนะ มันเกิดแล้วนะได้ยินไหม
โอเค
ใช่มันอยู่หลังเรา
รอมาเข้าไปอยู่เนี่ยมาเด็
เหลาดาบแป๊บนึงเวลามีน้อย
กูขึ้นที่สูงก่อน
เหล่าดาบไปพร้อมกัน
จอมยุทธต้องขึ้นที่สูง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เฮ้ยกระเป๋านี่นะ
เฮ้ยมาแล้วตรงผม
โอเค
โอเค
มันจะกลับมาเอาของใครอยู่บนหัวผมไหมไม่มีโอเคถ้าไม่มีแสดงว่ามันกลับมา
ไปมา
บนหัวบนหัวบนหัว
ได้แล้วเว้ย
ใช่ใช่ใช่ผมรออยู่
เก็บแล้วกูปล่อยไปแล้วเก็บเดี๋ยวมันโดนแน่มันดูมันรู้ตามไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
Ah! Let the booze flow!
หนีไปไหน
ไอ้
หนีไปไหนฮะ
จักรนาน
No hard feelings, friend.
นี่สับ สับ สับ
Smart move, helping me
I guess you can have
เออตายหมดยัง
like that.
ปล่อยพลังเพลิง โอ้โหมันก็มีว่ะ
ปล่อยแล้วปล่อยอีกอ่ะกูบอกเลย
เอางี้ เอาเฮียสับไม่โดน <laughs> ใช่ไหม สวย
ตายแล้ว
เสย
ตายหมด
โอเค โอ้ย
โอเค
อุ้ยโคตรคิว
บูมเป็นคิวลีดเดอร์
Nice and strong.
กำลังสวนดาบกับมันเลยผม
มีคนอีกมีคนอีก
แม่มึง ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้วมันยิงพายุมาแล้วระวัง เรียบร้อยพายุไม่มีแล้วผม
เฮ้ย
cancel พายุไปแล้ว
เออดิ
What was in that last drink?
ผมใช้คอโปยิง cancel พายุ
เฮ้ยกูติดท่าอะไรไม่รู้แม่งกระโดดสับโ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 บเป็นจันเจ้าเลยเฮีย
The shadow thickens.
เออเมื่อกี้แม่งติดเป็นจันเจ้าเลยสัส
แต่เจ้าโดนสับ
โดนสับ
มันฟันแบบขึ้นฟ้ามาเลยอะ นาคานุปเสียนเหรอ
อ่า ถึง
เพลงดาบล่องนภา
เลยของ
โอ้ยดาบกูกลาย
ไม่ต้องฟาร์ม
Oh yeah,
เป็นสีทองแล้ว
that looks good.
ไอ้บูมเป็นคิวลีดเดอร์ตอนเนี้ย
แทบไม่ต้องฟาร์ม
แต่
ปกป้องไอ้บูม
มีใครจะมาชุบตรงนี้ไหม <laughs> แต่มันมีมา ชุบนี่
Run like rubies,
ไป
มีดาบที่ดีกว่านี้ปะ
finish like diamonds.
ร้านค้าก่อนแล้วผม
Now we can cause trouble.
แค่2,000 กว่าไปก่อนก็ได้วะ
มีร้าน ค้าอย่างนี้
Let's get a move on.
ซื้อของได้
แบบไป โคตรมั่วตุ๋ยเลย แต่บูมไม่ฮิวเกาะโอเค
แต่ผมไม่มีที่อยู่ก่อน
พี่มีแล้ว
ซื้อโอเค หมดตูดแล้วว่ะ เข้าในวัดใหญ่ไหมเผื่อจะมี เจดอะไรดีๆ
ไปเราอยู่ในวงอยู่ ไปไหนก็ได้ตอนนี้เราอยู่ในวง
โอเค เจอแบบพวกไอ้กองไฟสีแดงๆกองฉาดอันนี้ขอคุยนะ แล้วมี quest ไปเก็ต ขอระฆัง
อ๋อไกลนิดเดียวใช่ขอละครั้งไกลนิดเดียว
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย หาตัง
เรียบร้อย
เฮ้ยเร็วจัง
ใช้ปืนครอบครัวยิง
ใช้ปืนยิงอะใช้ปืนยิงอะ
อ๋อเหรอ Reduce damage length
โอ้หอกม่วง
เฮ้ยขอ
อ๋อ
What?
เฮ้ยแคนนั่นม่วง
อ๋อให้พี่บุ้งไปแล้วผมใช้คอยโปรม่วง
กูไม่ได้ใช้ปืนอะ
อาวุธสองอันเลย
ที่เป็นอาวุธที่เป็นดาบอันหนึ่งแล้วก็เป็นคาตานะอันหนึ่งแล้วก็นี่อันหนึ่ง
เดี๋ยวผมแคนนอนม่วงกันแล้ว
เฮ้ยไม่เก็บไอหอกม่วงมาให้หน่อยเหรอ
หอกม่วงอยู่ตรงนั้นนะพี่เบลได้ไหม
มันหายไปแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตามผมมา ตรงนั้น
โอ้
Let's get a move on.
ครับมึงนะ
ช่องผมเต็มเ
กำลังปีน
That's got our name all over it.
ก็บไม่ได้ ช่องเต็ม
โอเค คือหอกอ่ะมันดีต่อเมื่อแพรรี่ได้หนึ่งครั้งไว้แล้วมันสวนแบบ หูดับตับไหมเลย มันเป็นท่าควงพิ้วอะ ไปไหนต่อดีเราเมืองนี้เคลียร์แล้ว
โอ้ เล่นดิ
ไปไหนดี
ได้หมด
เมืองล่าง
Barrel through.
ระบบปีนบางทีมันปีนงงนิดหน่อย
ไปเมืองล่างกัน The Ripper ใครยิง
ผมยิงปืนใหญ่
โอเคโอเค เฮ้ยมีใบ quest ไปเก็ต ลั่นระฆัง
อ่านก่อนนะว่า quest เลยเอาละครั้งถ้าละครั้งใกล้นิดเดียวโอ้ไม่จริง
300 เมตร
<laughs>
โอ
ครั้งถูกย้ายไปโคตรไกลเลย
้ งั้นตามไปเก็บไปไหมล่ะยังไง
เดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยววิ่งกลับนะ
ไป
ไม่ตามไปดีกว่าเผื่อไปเกตโดน
เฮ้ยเนี่ยมี airdrop อยู่ในเมืองมาด้วยนิดเดียวเอง
Will be
แล้วก็หลังเมืองด้วยเนี่ยกำลัง
เออว่ะ
drop ตอนนั้น
เอาไงโลภเปล่า
ก็เดี๋ยวจะตีระฆังเสร็จก็ไปเอาสองอันเลยหน้าหลัง
โอเคได้
โอ้
ทีละอันกันนะถ้างั้น
เอาอันใกล้ๆขอบก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่ขอรู้ตรงนี้แป๊บนึง
วืดวืด
โอ้ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนเห็นข้างล่าง ข้างล่างมันมีกองดูกนี่ไงกองดูก อ่าฮะ
About time things started going my way.
คาตา นะสีม่วง แล้วก็ rune attack โจมตี จะไปบนก่อนใช่ไหม
ใช่ไปบนก่อน
ไหนว่าอะไรเกิดวะ
เฮ้ยแถวนี้มีไอ้นี่ด้วยของทองที่พี่เจมส์ต้องเปิดด้วย เนี่ยรูททองที่พี่เจมส์ต้องเปิด
ได้
เรียบร้อยที่เกิด
ไหนได้อะไรได้อะไร
เราโดนที่เกิดเราโดนกินแล้วไม่ยังไม่ได้เปิด
เห็นอะไรปะ
ไปรีบไปเอาไอ้ airdrop
จับถึงนั้นเอ้ยมีคนมา
โอเค
เดี๋ยวมันลอยเดี๋ยวมันลอยรอเคาน์เตอร์เลยสวย
กูมาแล้ว ฮึบ
Now that's a ride.
ฮึบไปไหนหนู
กูปล่อยลูกกูปล่อยลูกนะ
สวย
จะตายแล้ว
ปล่อยไฟตาย
ตายหาแล้วตายหาแล้ว โอ้ของเยอะนะเราเนี่ย
เป็นคนมาลุ้นของมีคนมาลุ้นของ
หมดยังหมดยัง อ๋อมี
ได้เลย
ระวังระวังมีคนยิงปืน
เดี๋ยวตาย
มีคน
ใครยิงปืนวะ
ประมาณละ
อยู่ตรงนั้น
โอ้มีปืนไฟ Jesus
เดี๋ยวข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน
เอาเลยเอาเลยข้ามไปก่อน
เดี๋ยวละ
ไปแล้วกูยิงสวนไป
โอ้แม่ง ไปไหนแล้ววะ
Brothers and sisters,
<laughs> คอ ดูตีอะไร
we're still friends, right?
วะ
นี่พี่เจมส์
อะไร
ปืนไฟ Flamebringer
ไหน
นี่ไงที่ผม mark
โอ้ Jesus
ปืนไฟ ชอบเข้าระยะใกล้เอาไปเลย
บูมใช้ไหม บูมใช้เหอะบูมเข้าระยะใกล้อ่ะ
ได้
นี่
เอายิง
ยิงเหมือนกันอ๋อ
Fit as a
สาดใส่
มันแรงมากเลยนะมันเป็นของที่โกง
flask. That's
ที่สุดในเกมแล้วอ่ะตอนเนี้ย
how they say it, right?
เดี๋ยวเซ็ต combo ร้อยได้ก็เข้าไปจี้แม่ง
ลอยแล้วเผาเลยสุดยอดเลย
ลอยแล้วเผาใช่ ไอ้รูนม่วงอะไรวะ
ปืนม่วงของผมเป็นเกสซอสผมหยิบมาแล้ว
เกตซอสโอเค ลองรู้ตัวพวกนี้ก่อนดิ มีตัง
ลอง ดูว่ามีอะไรไหม
มี rune attack
Now we can cause trouble.
มีอีกตัวใช่ไหม
อีกตัวอยู่ข้างนอกที่ว่าเราฆ่ากัน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปืน มี rune attack
แต่ยังเพิ่มเจ็ดช่องเจ็ดไม่เต็มมาเอาเนี่ย
นี่พี่
ไหนโอเค
เนี่ยพี่เจมเปิดนี้ทีข้างบน
อ๋อ บูมเอาวะไอ้เจ็ด
ได้
โอเคงั้นพี่ไปเปิด ฮึบ
What?
โว
โอ้มันเอ็ดม่วง้ ว้าว
ไอ้ โดน <laughs> โดนกู
เอ็ดม่วงของดี
ไปกล่องไหมไปกล่องปะ
Follow me, friend.
เราไปอีกกล่องนึงดีกว่ากล่องที่อยู่ในเมืองผมว่าน่ามีคนเอาไปแล้วแต่ว่าเราเช็คกัน
ได้
กูมาเอาศพพี่ได้แป๊บนึง
กูยังไม่มีนี่นะ เสื้อเกราะม่วง
โดดยิงขึ้นกันรัวๆตอนนี้
จริง
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้
อยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เหี้ย
มีคนมันเอาไปแล้ว
มีคนเหรอ
มีคนมันเอาไปแล้ว ไหนเห็นไหม
คนอยู่ข้างล่าง
มันกำลังไปเอาเอ้ยมันกำลังไปเอานี่หว่า
Follow me, friends.
กูขอยิงก่อนนะ
มันไม่ใช่เอาไปแล้วมันกำลังไปเอา ก่อนเลย
กำลังไปนะ
อยู่โอ้โห
The shadow
Follow me, friends.
อยู่มันอยู่เยอะ
begins.
ไม่โดนไม่โดน
ที่รู้มันมีเกาะม่วงแล้วตัวหนึ่งเพราะว่าไอ้ดอกเกาะม่วง
มันใช่ปะ
พี่ยิงโดนกูยิงโดนมานัดหนึ่งอะ
เดี๋ยวกูอ้อมหลังให้นะ
Now we can cause trouble.
โอเค อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ข้างล่าง
Follow me, friends.
อุ้ยโอ้โห
เกาะที่แตกคือ
แม่งมีธนูที่อะไรไม่รู้
Good as new.
ไปละ
โดน
Oh, I hit your head.
มันเปิดสี เยอะ
Gotta space it out.
โอเค
ไฟเผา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 
สวยสวยสวย
Now that's a ride.
เผามันเผามัน
Wind
กูเสยกูเสย
I won't make the same mistake twice.
แทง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 ตายหนึ่ง
เรียบร้อย
Nothing left.
อีกตัวอยู่นี่ ไล่แทงอยู่ไล่แทงอยู่ โอ้ยโดน
เผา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 
กูโดนแพรี่กูโดนแพรี่
เรียบร้อย
เผาเผา
Fire!
เผาไหม้เผาไหม้
<laughs> เสยแล้วเสยแล้ว
เรียบร้อยตายเหล็กตัวนึง
ไอ้ยังโคตรโกงเลย
เหล็กตัวนึง
อยู่กันอยู่ กับกูอยู่กับกู
Nice and strong.
โอเคกูปาไปแล้วเจ็บมันกำลังจะลอยไปช้า
เฮ้ยเกสรสีทองเกสรสีทองมัน drop มัน drop มัน drop ตีตีตี
เผามันเผามันนี่นี่นี่ นี่เผาเผา
Feelings, friend.
เกสรทองไอ้บูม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 
เกสรสีทอง
Good as new.
ตีเกสรสีทองที่มันได้มา
ไอ้
ได้เดี๋ยวกูเอาไป
เหี้ยมึงซวยแล้ว
โอ้ตรงนี้ก็เกสรสีทองโอ้ขอละ
เอามึงเกสรสองตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ ยังไม่ธนูนี่หว่าธนู ทอง
Gotta protect myself first.
ไม่ใช่ เกสรเอาไปเลย
เฮ้ยมา
เลยไปเลยธนูทอง
ธนูทอง
มีคนมาได้ยินปะ
เฮ้ยมีคนมา หิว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 ขอหิวก่อนขอหิว ก่อนหลบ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 
Nice and strong.
ขอหิวก่อนขอหิวก่อน
ชาร์จกูทำไปตายรอแล้ว
เป็นตัวเลย
Fit as a flask. That's how they say it, right?
ไม่เจอว่ะ คาตานะไอคิโดทูน่า กูเอาฮิวเร็วแล้วกันเอาไปไหนแล้ววะ
อยู่เร็วมากไปแล้ว
เฮ้ยคน
มีคนฉัน
ระวังนะ
ข้างบนดูดูดูมันตามไปแล้วดูดูดู ไอ้เหี้ยไปโดนไปต้นไม้หนู
Yeah, it's empty!
อ๋อบนเห็นละ
เจ็บตัวกูเนี่ย
อยู่ตรงนั้นน่ะ
Follow me, friends.
อยู่ตรงไอ้เบเกต
พอเห็นละโอเค ยิง support อยู่ไปบุ้งยิง support อยู่
ตายหาไปละ
ยิง support อยู่
โอ้ยโอ้ยแม่งคอมโบ
กูมาช่วยแล้วเจ็บ
ยิงอยู่ support ยิง support อยู่ยิง support อยู่
กูดึงไว้
We're still friends, right?
ร้อยตาย
อ๋อเวลาสู้แบบต้องมีคนดึงไว้คนหนึ่งเว้ย
ใช่ใช่
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยปืนไอ้ธนูทองแม่งกากสัตว์เลย
Damn it! I'm out!
ไม่มีที่ซ่อมเลยวะ มีปะ
Gotta protect myself first.
ก็ไม่มีเลยโล่งใช่ไหม
ใครธนูทองมั้ง
มีคนวิ่งมาอีกไปเนี่ยได้ยินเสียงคนยิง
เฮ้ยใครดึงใครดึง
มันอะไร
มันดึงมันดึงมันดึง
Oh yeah,
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่มันอยู่แถวเรา
that looks good.
ไอ้เฮียนี่
ใครกิมจิต ไอเบเกตยังไม่ได้ฮิวนะ
ฮะ วัด
เกียยังไม่ได้ฮิว
อ๋อของม่วงมันตกโอเค
มี spear ม่วงอีกอันหนึ่งว่ะวัว spear ม่วงมาแล้วกัน เงินเราโคตรเยอะเลยนะจะบอกให้
แต่ตอนนี้เงินเราเยอะ เราควรจะกลับไปซื้อของข้างนี้ใกล้ๆใกล้ๆเรานิดเดียวเองตรงนี้
เราควรซื้อของนะ Double Attack During Slide โอ้ เอานี่แล้วกัน spear ม่วงแม่งเยอะสัตว์เลยอะ
Oh yeah,
โอ้ผมได้ท่าทีม
that looks good.
ท่าอะไร
อยากรู้ไหมท่าเลย
The shadow will
ท่าอะไร
ดูวิปพีเดียม
soon spread.
The skies darken. My winds are ready.
ตีเป็นไฟไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
โอ้ไม่จริง เนี่ยตีเป็นไฟ
โอ้เห็นแล้วโอ้ย
<laughs> สุดยอด
ใจสุดกังฟู
พี่บุ๋มมาไหมพี่
เอามาเลย
ทำไงวะ
คลิกซ้ายค้างเฉพาะท่าคลิกซ้ายค้างท่าเดียว
ไหนอยู่ไหน
นี่ Inferno ข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยว เรา
Inferno Slash
Barrel through.
ไอ้เฮียซื้อของอยู่ไหนวะข้างบนหัวเหรอ
นี่ไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ผมยืน
อ๋อโอเค
สุดยอดเลย
The shadow spreads.
กูเอา
ซื้อรูนให้หมดเลยแล้วกันถ้างั้น
ซื้อเจดแล้วก็ซื้อกระเป๋า
อ๋อชาร์จ2 ทีใช่ป่ะ
<laughs> ใช่แล้วสองที
What?
แล้วก็เผา
กูซื้อหมดแล้วกูซื้อหมดตัวละ Cannon Great Sword Storm Slash Long Sword
เดี๋ยวได้ดอกเต็มหมด
เชย Blue Moon กูไม่ได้ไม่มีหอกเลยวะ
ออกไม่มี โอ้ปืนใหญ่ยิงแรงขึ้นขอแล้วกัน
ใครวิ่ง มัน
น่าจะมัน
วิ่งกันยับเลยวะเราเข้าไปซ่อนในวงก่อนไหม
ใช่
ไป
Let's go!
กูไม่ต้องการอะไรนอกจากยากับเกราะแล้วเนี่ย
วงบีบแล้วนะวงบีบแล้วนะ
ยา8เกราะ8ลุย
โอ้แย่ละวง
เราต้องไม่สู้นะเราต้องไม่สู้
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังผม Jesus Christ หนีก่อนแล้ว
ทันไหม
หนีละทันละทันละทันละ
โอเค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 
ไปลั่นเลยแล้วกัน
วันนี้มันหนีไว
ไม่ต้องห่วงนะถ้ามันตามมาเดี๋ยวกูกดจีให้มันโดนได้
มันอยู่ข้างหลังเราเลยนะมันอยู่ข้างหลังเราเลย
ใช่ใช่อยู่ข้างหลังเราเลยเดี๋ยวมันตามมา
ภูมิเล่นในวงตัวนี้เราอยู่ในวงตัวนี้ นี่ในเขาเนี่ย เหลี่ยมซิก
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าต้นไม้ดักรอมันตรงนี้
อยู่บนหัวกู
ใช่ใช่มันดักรอมันตรงต้นไม้แล้ว เห็นละตรงนี้ mark ไว้เรื่อยๆ mark ไว้เรื่อยๆผมเห็นมันอยู่ ผมดักมันต้นไม้อยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
Now that's a ride.
เดี๋ยวผม support ด้วยปืนใหญ่ให้
Gotta space it out. Screams.
แทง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  แทง
เล็ก
สวย ไอ้นี่มันหิว นี่
อย่าให้ฮิวอย่าให้ฮิวสับหัวมัน
นี่ สวยงาม มีตัวหนึ่ง ใครใส่ใคร วะ
Gotta space it out.
ใส่เราใส่เราใส่เรายิงปืนไม่ได้ยิงปืนไม่ได้ในทรายยิง
กูไม่ต้องกลัว
โอเคโอเคโอเค
ปืนไม่ได้ มาแล้วมาแล้วทีนึง
อุ้ยคนละตี้คนละตี้หนีก่อนหนีก่อน
คนตีคนตีมันปืนใหญ่หมดเลย
เชี่ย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 ระเบิดปืนใหญ่หมดเลยวะ
ใช่มัน ใช้ปืนใหญ่ทั้งตีเลย
Good as new.
เฮ้ยมันโดนลอย <laughs> ไปละ
กูฮิวอยู่ข้างล่างกูฮิวอยู่ข้างล่าง หวังว่าจะไม่มีคนเห็นกูนะ
ตอนนี้ยัง
Ooh, that hit the spot.
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน คนละตี้นะระวังนะ
โน่นโน่นดาบใหญ่ ปล่อยไปแล้ว
Oh yeah, that looks
โดนปะ
มันอยู่ข้างบนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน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 
มันฮิวมันอยู่
อืม
เชี่ยดาบตก
จะตายตัวหนึ่งโอ้โหเชี่ยแม่งฮิว
Let the booze flow.
แป๊บนึงขอฮิวก่อนโอ๊ย
ซ่อมของแบบ
Good as new.
อันติจะมาแล้วอันติจะมาแล้ว
ไอ้เชี่ย
กินดิกิน
มันฮิวยาวเลยนี่ต้องฆ่าตัวฮิวเหมือนต้องฆ่าตัวระยะไกล
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
The shadow will shortly begin to
Woo, now that's a ride.
อยู่ไหนวะ
spread.
กูมาแล้ว ตัวฮิวโดนกูตัวฮิวโดนกู
ฆ่าตัวฮิวก่อนเออนั่นแหละฆ่าตัวฮิวให้ตายก่อน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปละ
ตายตัวฮิวตายตัวฮิวตาย กูเสย
เปลี่ยนมันทีนี้
ไหนแล้ววะ
มันหนีมันหนี
ข้างบนข้างบนบน ยัดแม่หมดเป็นจอมยุทธกันเต็มเลยตัด ไหนแล้ววะ
ไปดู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  เดี๋ยวมันจะลอยนะเดี๋ยวมันจะลอยมันกูตามไปเลยเห็นปะ
ปืนกระสุนโดน
The shadow thickens.
ไอ้เชี่ยไม่วิ่งเหรอ มันหายตัวมันหายตัว
ไม่ได้หายอยู่ นี่แหละ
อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
Gotta space it out.
ขอฮิวก่อนได้ปะไม่ไหวละ
เดี๋ยวอุ้ยฟันทีเดียวตายเลย
<laughs> ไม่รอด
เฮ้ยใครมีศพมันแถวนี้ปะ โห เชี่ยขอแป๊บนึงนะ กูจะตายกูจะตาย
เอาเลยพวกผมกำลังเก็บของเก็บอะไรกันอยู่
ใครมีเกาะอีกมั้ง ยาเกาะ
มีห้าเข้าวงก่อนจ้าเข้าวงก่อน
ไม่มีแล้ว ไป ซื้อของข้างหน้านี่แหละ
Like that hangover never happened.
มีไหม ไม่มีเลยนี่หว่าแย่ละ
เหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองเอ้ยสาม
ตีเดียวไอ้เหลือสองตัวสองตัวสองตัว
บูมมีอะไรบูมมีอะไรอีกปะ มี
นี่
ยาปะ พี่หมดแล้ววะ
Now we can cause trouble.
เอานี่ไป
เหลือเกาะขาดเกาะขาดเกาะเออ
เอานี่ไป
โอเคของตกละ ผมเห็นมาแล้วมาเอาของ
Like that hangover
มาเอาของมาเอา ของ
โอเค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 
never happened.
พี่ปล่อยไปแล้วครับพี่ปล่อยไปแล้ว
กูปล่อยไฟไปปล่อยไฟไป
มันลอยมันลอยมันลอยแล้วไปเก็ต
เรียบร้อยตาย
สวย
ตายละสวยงาม
<laughs> ปล่อยปุ๊บก็ตายเลย
ไอ้เหี้ยตายเลยเหรอวะโหด
ตายเลย
ใช่ใช่
จังวะ
แรง
ขอแค่ได้ปล่อยขอแค่ได้ลอยรับตีตายเลย
คาตานะทอง
โอ้เกาะทอง
Legendary Sword
เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือสอง
เหลือตัวเดียว
เหลือหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวสุดท้าย
ไหนอยู่ไหน
เหี้ยมันเล่นเอาแรงมันเล่นเอาแรงไอ้เหี้ยนี่ตาย กูขอหนึ่งหนึ่งกับมันได้ป่าวะ
ตามมันเลย เอาเลยถ้าเจอนะ
ได้เอาเลย
<laughs> จะจอนยุ จอมยุทธหมาหมู กูจะเป็นจอมยุทธที่ยิงปืน เท่านั้นลองหาในพุ่มไม่มีพุ่ม
กดคุยเล่นๆละพี่เดินหาแล้วผมไปนั่งกราบไหว้พระอาจารย์ก่อนแล้ว
<laughs> คำวันวีวัน motherfucker ฮะ
แล้วก็โดนวงกินตายแล้วก็ชนะ
เอางั้นเหรอ อยู่ในบ้านปะวะ
ฮัลโหล ล่าหลบอยู่ในบ้านที่หนึ่งวะ
ข้างบนชัวร์เลย
โอ้ตังเด้ง
<laughs> ยังจะทำ quest อีกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวผมก็บีบอีกรอบรอ
เชี่ยมันหลบอยู่ไหนวะ
ต้นไม้ที่
อยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่า กูว่าแล้ว
ทำสู้กันเลยหนึ่งหนึ่ง
คิวิโนคาทาเลนโกคู
เอ้ยโอ้โหแรง เกินไป
Nothing personal.
ไอ้เหี้ยกูวิ่งเข้ามาในพุ่มมันสัตว์กูแทงก่อนมันแทงก่อนกูอีก <laughs> เขาเหี้ยเลย
Gotta protect myself.
ใจ โอ้ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ แว่เอ้ยโห17,000
<laughs> จี
ขนาดไม่ได้ทำโอ้กูรับ damage 10,000
รับเลยฮิวไปเป็นหมื่นเลย
หลายกระโดดฟันคอ
โอ้บูมมันฟันทีเดียวไม่ก่อหายหมดเลยแต่เลือดเลย
เมื่อกี้โดดตีทีเดียวก็เดียวเลย
โคตรทุเรศ โคตรทุเรศเลย
ดาบทองมาแล้ว
ผมยิงปืนใหญ่
สวยงาม
support ทีเดียวเลยผม
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Naraka Bladepoint นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเกมได้ปิด beta ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องรอเกมจริงมันเปิดนะครับส่วนใน beta นะก็ยังมี bug เยอะแยะไปหมดเลยนะครับยังมีความไม่ balance ของอาวุธนิดหน่อยนะครับแล้วก็ skill อะไรประมาณนี้นะฮะหวังว่ามันเปิดมาแล้วมันจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเกมอื่นๆนะครับเรายังมีเกมอีกหลายอันแล้วก็ยังมีคลิป vlog ที่เราอยากจะถ่ายอีกเยอะแยะหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าไว้ติดตามกันในคลิปหน้าๆแล้วกันสำหรับวันนี้รักทุกคนเช่นเดิมนะครับขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า